สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ พ้อกับไมซีอีกแล้วเนาะค่ะไมซีชีวิตเรียบง่ายในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ Easy Life in Norway ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ตอนนี้เราก็อยู่ที่ คอกแกะคอกม้ากันอีกแล้วนะคะ ดูแม่แกะ กำลังเพิ่งคลอดจ้าพี่น้องจ๋าอันนี้คือแม่แกะใหม่นะคะ คือเขาเป็นแม่แกะแม่ใหม่แล้วก็ ลูกแกะ เป็นอ่าลูกแกะเป็นลูกแกะของปีที่แล้วค่ะ อายุแม่แม่เขาอายุได้หนึ่งปี แล้วก็ นี่ค่ะคลอดลูกเองเก่งมากๆนะคะ เอาได้เหรอนี่เลย แล้วเขามาไว้ในคอกม้าค่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้ในคอกม้านะนี่ค่ะ นี่อันนี้คลอดเองเลยเก่งมากๆนะคะคลอดเองเลยนะคะ เก่งมากๆ เดี๋ยวใหม่ศรีจะพาไปดูอ่าสมาชิกใหม่ของเราอีกเนาะค่ะเนาะ เมียฝรั่ง <laughs> เมียฝรั่งชาวนาค่ะพี่น้องจ๋าก็ ชีวิตเรียบๆง่ายๆเนาะสำหรับใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะคือก็อยู่ ที่บ้านทำฟาร์มทำอะไร นี่ เดี๋ยวเรามาดูสมาชิกใหม่ของเรานะคะ นี่จะเป็นน้องม้าน้อยนะคะ น้องม้าน้อยอ่า คลอดได้ยังไม่นานเท่าไหร่นะคะ ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์มั้ง คลอดยังไม่ถึงอาทิตย์นะคะ ก็ยังไม่พาออกไปข้างนอกนะคะ ก็ให้เขาอยู่ในห้องให้เขาอยู่ในอ่า ในที่ของเขาก่อนให้เขาแข็งแรงค่อยจะ ค่อยจะพาเอาออกไปข้างนอกนะคะ ดู กำลังกินนมแม่เลย นี่สวยนะคะ สวยไหมเอ่ยนี่แหละค่ะฟาร์มของเรานะคะ นี่ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามมากกันเลย ม้าก็จะเป็นม้าของอ่า ของลูกสาวหัวหน้าค่ะ ของลูกสาวหัวหน้าเมซีเองนะคะ วันนี้เมซีก็ ไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้ก็อ่า จะไปสายเข้างานสายหน่อยโทรไปลาหัวหน้าแล้วว่าเข้างานสายเพราะว่าทำคลอดแกะเนาะค่ะเนาะ นี่ทำไมคะ
Ja.
นี่ค่ะ ได้อุปกรณ์มา ทำคลอดกันแล้วนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวซ้อม นะ
Ja, ja. Det går fint å ta den.
เออ ฮะ โอ้นาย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  ได้แล้วค่ะพี่น้องจ๋า ทำคลอดเสร็จแล้วเราก็ป้อนนมเขาจ้ะพี่น้องจ๋าเราต้องป้อนนมแม่เขาเนาะค่ะเนาะ คือ นมแรกของแม่นะคะ คือวิตามินเยอะเราต้องอ่า ให้เขาได้กินนมแรกของแม่ก่อนเลยนะคะ เราต้องป้อนนมแม่ดูคนป้อน นี่ <laughs> ดูคนป้อนนะคะ <laughs> นี่จ้ะ ได้สองตัวนะคะ ตัวเมียสองตัวค่ะ นี่ค่ะ ป้อนเสร็จแล้วก็ ฉีดสายสะดือด้วยนะคะ เอาอีกตัวหนึ่ง เราดูว่าตัวนี้จะกินดีไหม ตัวนั้นน่าจะตัวแรกน่าจะขโมย ตัวแรกน่าจะกินนมก่อนแล้วนะคะ น่าจะกินนมแม่ก่อนแล้ว นี่ เราต้องจับอ่า เราต้องจับที่คางเขาไว้ด้วยค่ะ พี่น้องจะเราต้องจับปากเขาไว้เนาะ คือเราไม่ได้บีบแรงนะ เขาแค่แค่ประคอง แค่ประคองตรงปากเขาไว้เฉยๆจ้ะ ให้อ่าไม่ให้นมออกมาเนาะ คือให้เขากินนม แค่ประคองตรงปากไว้นะคะ มีนมแม่ด้วย แล้วก็นมวัวด้วยนะคะ มีนมวัวด้วย นี่เป็นแม่ใหม่นะคะ เป็นแม่แกะใหม่ แต่ก็ดีเลย บางตัวแม่บางตัวจะไม่ ถ้าแม่ใหม่คือเขาจะไม่รู้จักเอาลูกนะคะ แต่ว่า แต่ว่าตัวนี้คือ ตัวนี้คือเอาลูกดีมากเลย อ่ะ เสร็จแล้วฉีดค่ะ ฉีดสะดือนะคะ เราก็จะประมาณยาเหลืองค่ะ ประมาณยาเหลืองนะคะ นี่เลย นี่จะให้นมเสร็จแล้วเนาะ ให้นมลูกเขาเสร็จแล้วก็ให้หญ้าให้น้ำแม่เขานะคะ สำคัญมากเลยคือให้หญ้าให้น้ำแม่เขา นี่จ้ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาอยู่อันตรงนี้จะเป็นคอกม้านะคะ ตรงนี้เป็นคอกม้า แต่ว่าม้าอยู่ข้างนอกเราก็ยืมคอกม้าเขาก่อน เดี๋ยวเราค่อยเอาเขาอ่า ย้ายไปที่อ่าคอกอนุบาลนะคะ เราค่อย ย้ายไปที่คอกอนุบาล เราจะให้อ่า แกะอนุบาลอยู่ประมาณ สองสาม วันค่ะ ให้เขาอยู่กับแม่เขา ให้เขาชินเสียงกระดิ่งนะคะ แล้วค่อยจะเอาไปรวมกับตัวอื่นนะคะ ตรงนี้คือคอกอนุบาลของเราจ้ะ ตรงนี้คือคอกอนุบาลของเรานะคะ เราจะให้เขาอยู่คอกอนุบาลประมาณอ่าอยู่กับแม่เขาประมาณสองวัน ประมาณสองสามวันนะคะ นี่ค่ะคอกอนุบาลของเรานะคะ แล้วก็ ก็จะให้มารวมกันแบบนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าพออยู่คอกอนุบาลเสร็จลูกเขาแข็งแรง แล้วก็ คุ้นชินกับแม่ แล้วค่อยเอามารวมรวมกันนะคะ นี่เลย ดูค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือ คือน้องแกะ ที่ไม่มีแม่นะคะ
Lukke etter meg.
นี่ หิวแล้ว น้องแกะเมื่อเช้านะคะ ที่อ่าที่เราเขาอ่า ที่เราผ่าเขาออกจากแม่เขานะคะ แกะไม่มีแม่ คือตัวโตมากแล้วก็แข็งแรงมากค่ะ ตัวโตแข็งแรงมากนะคะ อ่ะจามสำลักสำลัก ดื่มไวเกิน กินเร็วเกิน นี่จ้ะ แล้วก็ <laughs> แกะพวกนี้คือ แกะพวกนี้คืออ่าของเพื่อนบ้านเอามาแบ่งให้ด้วยนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเขาไม่อยากให้ป้อนนมค่ะ เนี่ยสีดำนี่คือแกะเพื่อนบ้านนะคะ เขาไม่อยากป้อนนมนะคะ เขาไม่อยากป้อนนมเขาก็ให้เรามาอ่าเอามาให้นมเองนะคะแล้วก็เรามีเครื่องทำนมนี่จ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้คือเครื่องทำนมแล้วก็ นี่คือนมผงนะคะ เยอะเลยนะ หลายกระสอบเลยละ เยอะหลายกระสอบเลยนะคะ อันนี้คือ เครื่องทำนมของเรานะคะ นี่ก็จะเทนมใส่ในนี้ค่ะ พี่น้องจ๋าเทนมใส่ในนี้เนาะค่ะน้องนมผงแล้วก็ โอ้ฝาติ
Han vil ikke ha med.
โอ้
Han må bare gi han litt mange ganger.
แล้วก็นี่ค่ะ นมก็จะนี่เลย นี่แม่เหมือนแมงวันเข้ามานะนี่ นี่ค่ะ ก็จะถ้านมหมดเขาก็จะแบบนี้นะคะ ก็ จะ
Se om det står operation på den der. Lukke låget der.
เด่น
Nei, det er ikke låg.
แค่เด้อ
Det er dør. Det er låget.
เด่น
Nei.
กำลังทำนมจ้ะกำลังคลีน กำลังล้างเครื่อง หิวค่ะพี่น้องตาหิวหิวหิวรอ รอรออ่ารอนมนะคะ เครื่องกำลังล้าง เครื่องกำลังล้างไอ้นั่นอยู่น้องยังไม่ได้กินนม นมยังไม่มานะคะ รอนมมา หิวหิวรอนมนะคะ ดู ตรงนี้ก็จะเป็นหัวจุกนมค่ะ ตรงนี้เป็นหัวจุกนมนะคะ นี่จ้ะ พี่น้องคะดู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 พอพอเข้ามาในคอกเขาเนาะ ดูค่ะ <laughs> ความดื้อนะคะ นี่ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้สำนีเนาะค่ะน้องใหม่สีพาดู น้องแกะพาดูการทำคลอดน้องแกะนะคะเราก็ดูนี่แหละชีวิตใหม่สีนะคะ ชีวิตใหม่สีที่เรียบง่ายนะคะ ใหม่สีชีวิตเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายนะ <laughs> ชีวิตเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายจ้ะเพราะว่างานยุ่งมากค่ะพี่น้องคะ ทั้งงานโรงงานทั้งงานที่ฟาร์มเนาะค่ะเนาะกับการใช้ชีวิตของเราค่ะ ดูน้องแกะ โอ้ <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมและกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ